สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานแม่บ้าน สวยแบบสะดุดตามากเลยนะครับ ตั้งแต่ขายมาก็เพิ่งเจอแม่บ้านสไตล์นี้นะครับ มีตะกร้านะครับ แม่บ้านก็เหมาะกับคนที่ใช้ตามบ้านนะครับ รถเนี่ยจะมีตะกร้า ไปจ่ายตลาดขี่ทั่วไป พาลูกซ้อนท้ายนะครับ ง่ายๆ ขี่ออกนอกบ้านทรงตัวดี ขับขี่ง่ายขึ้นลงสบายนะครับ ใส่ผ้าถุง หรือใส่กระโปรงก็ขี่ได้นะครับ คันนี้เป็นล้อ ยี่สิบหก นิ้วนะครับ เฟรมเป็นเหล็ก Hi-ten นะครับ เป็นคานคู่ แบบดูหมดจดสวยงามมากเลย เส้นโค้งนะครับ เป็นดูเป็นศิลปะ ดีไซน์ก็จะเอาดีไซน์จากรถที่นิยมในญี่ปุ่นนะครับ รูปลักษณ์นะฮะ สีสันนะครับ คันนี้เป็นเกรดที่ส่งในญี่ปุ่นเลยนะครับ มีเบาะท้ายนะครับ เบาะนั่งก็สบาย มีสปริงเห็นไหมฮะ นั่งก็จะนุ่มๆหน่อยนะครับ ขี่แล้วทรงตัวได้ดี น่าสนใจครับ ลองชมที่โกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ